ใช่ล่ะ
Check one two check check
ฮะเลขล่างออกไปเลขล่างอ่ะ
กำลังลุ้นครับกำลังลุ้น
กำลังลุ้นเอาเปิดใส่เครื่องเสียงดู
ใส่ละเสียงแต๊ดแต๊ดจะเสียง
แต่
ไม่เปิดเอามันอีกก็ได้เอาใส่ไม้เนี่ยอาจารย์
ไม่ยัง ฮะ ว่าไงจัน
ฮัลโหล
ฮะ โอ้ยหน่อยวิธีรุ่น ฮะ ไม่ยัง วิธีรุ่นเลขบ่
วิธีรุ่นเลขครับ
โอ้
ที่ออก
เฮ้า อันนี้เลขล่างบ่
สามตัวท้ายครับ
408 408ไปครั้งค่ะ
เอาเลขล่างมาเลขล่างมา
ครั้งที่สองเลขที่ออก408
เอามีแต่ศูนย์มีแต่ศูนย์บ่ทุกอันเลยเนี่ย
แม่นครับ008 408
เอา
เอาเลขท้ายมาเลย เลขล่างมาเลยเลขล่าง
ไปแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย
เอาเลขข้างล่างมาแล้วนะลูกนะเลขข้างล่าง
เอา
ใครซื้อตัวไหนก็ลุ้นนะลูกนะเลขล่างมาแล้วนะลูกนะ
เอาดู ฮะ
คนนั้นคนกลุ่มขมับนะ
ใช่ล่ะเอิ้นพี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ไป
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
เอา
ที่6ค่ะ
ใช่ล่ะโอ้ยรางวัลที่6อยู่
ยัง
มอง
หลักที่6
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
หลักที่4กับหลักที่ 6
โอ้ มา
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4และหลักที่6
เอาพี่โตใส่โตโต
สองตัว
โต
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายของ สืบกุลค่ะ
อยู่ไสอยู่ไส
ก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่การตลาดบริษัทเรียลสมาร์ทจำกัดนะคะและหลักสิบนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการ
มาดู บออยู่ออกตัวนี้บ่
นายชวลิตบุญยโคสิทธิ์ค่ะ
โอ้บ่ได้รุ่นแบบนี้อย่างเดียวดิ
และแผน
รุ่นเอารุ่นเอา
พิเศษสำนักงานปลัด
เสื้อแรกเสื้อแรก
การคลังค่ะ
ปากดังอย่าปากดัง
จะออกรางวัลเลขท้าย
เออ
สองตัว
เฮ้ย อย่าปากอย่าปากลูก เอา อย่าปาก
ขนาดว่าอย่าปากแค่ห้องเดียวเดียวอยู่ เอาเปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาก็เปิดตาดิ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่16กันยายนพุทธศักราช2567
เฮ้ย อย่าปาก
เลขที่ออก
37
37
เฮ้ย
ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัว
ไปไป เอา
โอ้ย47ควาย47ควายเอาอีกแล้ว
กูได้ถึก37 37 37
ซื้อ47ออก37อีกแล้ว
นี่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 เลขจอมปลวกนี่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 ค่ะพ่อนี่ค่ะ
ได้หลายปะไหนเดี๋ยวนี้
5 บาท
โอ้ยเนาะ ไอ้เบลไอ้เบลลอตเตอรี่ไอ้เบลใบหนึงได้37อ่ะ
บ่ 5 บาทนี่เจ้าของซื้อบ่ได้ซื้อ
เพื่อนฝาก โอ้ย
ซื้อให้เพิ่น
หาคุณหน่อย
ผู้ใด
ซื้อ4 7แม่พ่อ
ผู้ใด
ลาซื้อ4 7 7 4
มาเดี๋ยวลูกกูอ่ะ
500คุณ500
โอ้ยพอเนื้อแม่ถือ ว่ากันจีดวันเปลี่ยนฮัก
มันออก3 7
มันนั่นแม่ที่มันไหนตรงๆ041นั่นแม่เลของค์คู่จอมปลวกนะครับพ่อยวดหน้ากากบ้าน หมดก้อน076หมดก้อนพูด041 3ตัวตรงมันนี่ได้173
โอ้ต่อสู้
ตามหมดแล้วค่ะ
ออก แต่มันก็ออกเลยเจ้าซื้อไงไปซื้อ4 7นี่ครับ
โอ้ย
ตามมาแล้วแม่
ว่า3เก้ากันเอ๊ะอีกเก้า
4 7 4 7เห็นเนาะ
โอ้ย รุ่นใจสิรุดสิ
แล้วแต่ไปคุยได้กูว่าคุยกูเต็มเต็มเลยมือนี่
5 บาท
เต็มเต็ม5 บาท
5 บาท
แล้วไปดิซุยมันคอยเต็มเต็มพี่น้องนะเต็มเต็มเลย5 บาทเต็มเต็ม
ไอ้เบียวถือใบหนึ่งพ่อเรียกไทย
ผู้ใดไอ้
37
มันก็บอกแค่ต่อข่อย
เอ้านี่ดิถือว่านี่
ว่าเขาไม่ได้ซื้อครับผู้ใดถือน้อย
นั่นนะไป
หนูหนู
เขา
เขา
ในกับพวกเดียวกันไหม
มัน
นั่นเนี่ยสำคัญกว่าสิ
แม่น
โอ้
กินดอก
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนึง
วางในกรอบผมไม่ดู
เงินเนี่ยสำคัญกว่า
มันนั่น
เรื่องได้เรื่องได้เนี่ยมันเอาดีบ่อยได้เรื่อง
เอาอีนี่
เอาไปต่อโชคว่าผัวถือกับซ้ำเมียถือ
แม่นจังไงกันอย่าลืมนะเขาเด้อ
เดี๋ยวจะให้ดอกจักนึง
จัก
10 บาท
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวถ้วยนึงตัว
ไปเจอผู้ใดไม่ปวงแล้วมาม่าแม่มือนี่เนี่ย
มือไม่ก็ได้
โอเคโอเค
เขาเจ้าขึ้นใจดี
เดี๋ยวถามมีคนเหมากันเด้อก่อนที่ซื้อทุกกิน เดี๋ยวมีคนเหมาก่อนที่ซื้อทุกกิน
เมาเร็วจะไปซื้อแม่ได้อีกโอ้ยไม่กินง่ายเนาะ
เอาดีใจน้ำดีใจน้ำ
ขอบคุณค่ะ
วันนายโชคมันลูกเขา
มันหากระดิ่งซื้ออีก
เต้นกับว่า
เลขบนกระดิ่งซื้ออีกโอ้ยออกไว้แน่เลขบน
ซื้ออีกบ่
ซื้ออีกเลขบนกระดิ่งซื้อ
5 บาทอีกเหรอ
แสดงว่ารุ่นต่อ
รุ่นต่อค่ะ มันนี่ห้องของเลยนี่มันหุ่มๆเลยนี่ก็จะถือบนล่างจะได้มือนี่นะ
ไปเขาบนล่างเอา
ผมเจ้าถืออยู่ดอกเจ้าผู้งาม
ผมแมนบออาย
แม่นผู้งามเจ้าผู้งาม
จะไปตัดถือที่ดอกผู้งามเป็นว่า
จับเรา
ว่าดีตัวเนาะ
กินน้ำบูได้ใจน้ำบูมี ไอ้ที่เรา นั่นกำลังรุ่นอยู่บน
มาไปมา
เดี๋ยวรุ่นต่อรุ่นต่อเขา
รุ่นต่อพี่น้องขา
เดี๋ยวมา
ขา ถือบนอีกก็จะได้10 บาท
ส่วนก็ขายเรื่อง10 บาท
แม่น
โอ้ยกินกันนั่นเนาะ ทะเบียนรถก็อะไร งานอะไร5939 939เนาะ5939ผู้สาว่าเด้อวะ อันนี้ กรรมการออกรางวัลประจำหลัก ประมาณจะ5 นาที ที่หาหน่อย นักวิเคราะห์นโยบายและแผนการพิเศษ เต็มเลย 5 บาท สั่งหน่อยว่าคิดโดดสักกระโยงโค้งเข่งอยู่ไหม
ได้ลูกบอลประจำหลักร้อยค่ะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ได้หมายเลข6ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะนายอุกฤษตั้งสุกุลผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่การตลาดบริษัทเวียจำนวนจำกัดค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
พอดีดียุ่งวันนี้ บ่เสียงหลาย เสียงสองใบ <laughs> แต่ว่าสามขึ้นมาเลยได้ว่าหันไปซื้อสามเนี่ย คิดว่าอยู่สามมีเดียวแม่นอีเดียว
ตามมาไม่รู้อะไรมาด้วย
แม่นปะ
ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะท่านประธานเสี่ยงขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ ได้หมายเลข3ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
แต่ว่าเลขไทยเลขหน้าเลขหลังมีแต่ศูนย์หมด
ศูนย์เบิดเลย
ค่ะสมุนไพรพิกัดยาไทยค่ะ
เบิ่งดูโอ้ เบิ่งหลักฐานต้นโถเบิ่งดู
37ขอนแก่นเลยเต็ม
เบิ่งดู เต็มเต็มเลยนี่ คนคือยังนี่อยู่นี่
คน
คนคือ กัน
รถผู้ใดขั้นสีดำไป37ไปเจอเจ้าเนี่ย
เนี่ย ชัดเจนเลยไหม
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
บ่ฝันเกี่ยวว่าคือจะได้หน่อย
ฮะ
บ่ฝันว่าเจะของรถใช่ไหมครับ
ข้าแต่มันข้าแต่นอนไม่ได้ฝัน
ฝันอยู่ฝันว่าอย่างมัว
ว้า
สวนและนิติการค่ะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ที่ว่าผู้คนคุย
สุยตัวทะเบียนรถกว่า47 74แหม่
นี่ว่าผู้คนตุยวะนะ
เวลาผู้สุยอยู่เนี่ยล่ะ
สัมผัสกัน
ผู้คนคุย ให้โยดอกมื้อนี้เมียข่อยถือ
แม่เจ้าถือ
เออ
แม่ไหนเอ๊ะ
สร้างน้อย
โอ้สร้างน้อยถือ
เดี๋ยวมือแรกเดี๋ยวต้องบอกเลย
แรกกันหนัก
ลงมาจันนะ
มาแรกต้องร้อง
โอ้ย
สลองสลอง
ร้องตลอด
เออ
อยากน้ำดิ
ทำมาร้องอย่างเดียวก็คือต้องสลองเออจ้างร้องน้ำคน
ครับ ได้โอกาสเลยเอาเดี๋ยวรุ่นต่อไปรางวัลที่หนึ่งจวดๆพี่น้องเอา ติดตาม
ไปเด็
สต็อป
ที่เข้ากันจัดเลย
ออกอากาศความมาเนี่ย
ได้ลูกบอลประจำหลักหมื่นค่ะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วนะคะ ต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
เอามาเลย
วันที่16กันยายนพุทธศักราช
นี่จะละเอารุ่นแต่ มาแล้วสิ
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
ที่ออก
เฮ้ย
ฟัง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 ผู้ใดจะเป็นนิ้วผู้ใดเป็นจ้า
608 662
6 6 2
662ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่1งวดวันที่16กันยายนพุทธศักราช 2567เลขที่ออก
ฟัง
608 662 โดยที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1จำนวน 2 รางวัล
ได้5 บาทแล้วพ่อ
แสดงว่า เอ้า บอกผลสรุปวันนี้ลุกเพื่อลุกเพื่อ ระวังลุก
700
โอ้ แสดงว่ามีผลกำไรบ่
บาทละ100
โอ้
500รูป200ตัวนี้ โอ้ขึ้นหนักเลยเลี้ยวรถเจ้าไอ้ว่า
แสดงว่าลุกทุน
เออเมียเจ้ารูปแล้ว500
เฮ้ยผู้ใดว่าเมียบ่แม่น
อันนี้จังสั่นแล้ว
บ่แม่นเด้อ
ไปยัง
เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำ
โอ้ ยขึ้นคำไปใช่ไหม
ผู้ใดว่าเมียบ่แม่นนี่
เนี่ยจังสั่นแล้ว
ฮะ จะเปลี่ยนคำแท้เขา
เออ
คอนเทนต์นี่ถือ
โอ้ย
โอ้ยฟังเอา โอ้ยก็สรุปแล้วว่าขาดทุนบ่ได้กินของเขา เอออยู่ตามสภาพคือเขาไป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 โอเซโอเซ